สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะในคลิปที่สองนะคะ กับกิจกรรมเอ่อ Verena Fat Fighting นะคะ วันนี้ก็จะมารายงานผลกิจกรรมหลังจากที่ทาน The Secret Plus ไปนะคะ ในหนึ่งสัปดาห์นะคะ ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่เห็นได้ชัดก็คือระบบการขับถ่ายค่ะ ระบบการขับถ่ายก็คือจะถ่ายคล่องขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องที่สองก็คือ เอ่อสรีระทางร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงไป นิดนึงนะคะ ก็คืออย่างแขน ต้นแขน ต้นขา แล้วก็หน้าท้องก็มีความกระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนน้ำหนักเนี่ยก็คือชั่งล่าสุดนะคะ ก็ ลดลงมาหนึ่งกิโลนะคะ จากหกสิบห้ากิโลก็เหลือตอนนี้เหลือหกสิบสี่กิโลนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาดูรอบเอวนะคะ ก่อนก่อนที่เราจะทาน The Secret Plus เนี่ย รอบเอวอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองจุดห้า ตอนนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่ารอบเอวเท่าไหร่ค่ะ เนี่ยค่ะ รอบเอว ดูดิดูดิอยู่ที่เนี่ยค่ะ สามสิบเอ็ด จุดห้านะคะ สามสิบเอ็ดจุดห้า ก็คือสรุปก็คือลดลงมาหนึ่งกิโลนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็มาเจอกันในคลิปที่สามนะคะ ในสัปดาห์ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ